สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับพ่อโอเล่จะพาทุกคนนะครับไป พิสูจน์ความเข้มแข็งของจิตใจครับ สภาพจิตใจแต่ละคน ในวันนี้นะครับ สมาชิกชาวแก๊งของเราครับ หายไปหมดเลยครับ เพราะว่าพ่อโอเล่นะครับ จะเข้าไปทำการครับ ล่าท้าผีครับที่ห้องลึกลับห้องสุดท้ายครับของโรงเรียนที่เราเคยมาครั้งที่แล้วนะครับ มีคอมเมนต์นะครับ จากเด็กๆทางบ้านครับ มาเยอะมากบอกว่าอยากให้เข้าไปพิสูจน์ในห้องนั้นครับ ว่าทำไมถึงมีการปิดตายนะครับโอเค ตอนนี้พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ทิกเกอร์กลัวไหมครับ
กลัวครับ
เดียวกลัวปะครับ
นิดหน่อยฮะ
นิดหน่อยครับเดี๋ยวพ่อโอเล่พาไปเที่ยวครับตอนนี้พร้อมแล้วครับ ไปเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปทำการพิสูจน์แล้วครับ เด็กๆที่ดูอยู่นะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพ่อโอเล่ลีโอแล้วก็ทิกเกอร์เลยครับ พร้อมไหมครับลีโอ
พร้อมแล้วครับ
ทิกเกอร์พร้อมไหมครับ
ครับ
โอเคครับ เปิดไฟฉายเลยครับ ค่อยๆเดินขึ้นไปครับ
นะครับ
นี่ครับพอมาถึงที่ด่านแรกครับ หลังจากที่ไม่ได้มานานครับ นกครับมา ทำรังแล้วก็มีเศษขยะครับ เยอะมากเลยครับ จากใบไม้แล้วก็ ที่เป็นขี้นกครับ นกพิราบเพียบเลยครับ เดี๋ยวจะขึ้นค่อยๆขึ้นไปครับทิกเกอร์ทิกเกอร์เดินครับ ดูสภาพพื้นไม้นะครับ มีขี้นกเพียบเลย มาดูสภาพจิตใจของทิกเกอร์กับลีโอครับ ว่า จะเป็นยังไงครับ หลังจากที่เข้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยบอกว่ากลัวครับ พอเล่ลีโอแล้วก็ทิกเกอร์นะครับ มาถึงที่ประตูที่ด้านหน้านี่ครับ ตอนนี้ลีโอสภาพเป็นไงครับจิตใจ
วิวครับ
ไม่วิวทิกเกอร์เป็นไงครับ กลัวไหมครับทิกเกอร์
ครับ
กลัวครับเดี๋ยว
จับโต๊ะ
พ่อเล่จะขยับโต๊ะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในของประตูครับ
จะถอยออกมาเดี๋ยวก่อนจับมา
เดี๋ยวก็ค่อยๆขยับครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าไปสำรวจที่ด้านในครับ
เกอร์มาเกอร์
ภายในห้องนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรครับอย่างที่เห็นนี้นะครับ จะเป็นห้องโล่งๆครับ
แล้วก็มีกระดาน
ด้านหน้านี้ก็จะเป็นกระดานดำครับ นี่เป็นเวลาครั้งสุดท้ายครับก็คือปี54ครับ วันพุธที่2มีนาคมครับ2554ครับที่มีการเรียนการสอนครั้งสุดท้ายครับก่อนที่โรงเรียนนี้นะครับจะปิดหยุดการเรียนการสอนลงไปครับ ก็โดยรวมก็นี่ครับอย่างที่เห็นครับ ทิกเกอร์เป็นไงครับ
กลัวครับ
กลัวครับลีโอยังกลัวอยู่ไหมครับ
กลัวอยู่
ยังกลัวอยู่ครับทำไมถึงกลัวครับ มันเป็นไงครับ
ใจมันวิว
ใจวิววิวอ๋อแสดงว่าตอนนี้ลีโอเขาเรียกอะไร หลอกตัวเองครับตอนนี้จริงๆแล้วภายในนี้มีอะไรป่ะลีโอ
ไม่มี
ไม่มีอะไรโอเคนะครับ ให้ดูให้พิจารณาให้ดีครับในสิ่งที่เห็นครับ ก็คือในนี้ก็คือเป็นห้องโล่งๆครับ ตอนนี้เป็นการฝึกฝนพัฒนาจิตใจนะครับ ตอนนี้พ่อเล่นะครับจะออกมาที่ด้านนอกนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพ่อจะปิดประตูไว้เหมือนเดิมครับ ลีโอถือไฟฉายพ่อกันครับ พ่อจะขออนุญาตปิดประตูไว้เหมือนเดิม
ไปแล้วครับ
โอเคครับตอนนี้พ่อเล่ทำการปิดประตูเรียบร้อยครับ พ่อจะลองเดินเข้ามาสำรวจที่ห้องนี้อีกสักนิดหน่อยครับ ก็คือห้อง นี้เคยพวกเราเคยเข้ามาแล้วนะครับที่ห้องนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมครับ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็นห้องโถงกลางครับ โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับพ่อเล่จะมาสำรวจเน้นมาสำรวจที่ห้องที่ เคยมีข้อสงสัยแล้วก็มีเด็กๆทางบ้านครับ คอมเมนต์มาเยอะนะครับว่าอยากให้มาสำรวจที่ห้องนี้ตอนนี้นะครับพ่อเล่มาสำรวจให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะลงไปที่ด้านล่างกันแล้วครับโอเคครับไปครับ ทั้งทิกเกอร์และลีโอนะครับก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าสอบผ่านในระดับหนึ่งครับเพราะมีความกล้านะครับที่จะขึ้นมาพร้อมกับพ่อเล่ด้วย <laughs> ตอนนี้ลีโอกับทิกเกอร์เดินป่อเลยครับ น่าจะหายกลัวแล้วครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลีโอกับทิกเกอร์อีกรอบนึงครับ ก่อนที่จะจบคลิป ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยครับ หายกลัวหรือยังครับ
หายกลัวแล้วครับ
แล้วทิกเกอร์หายกลัวยังครับตอนนี้
หายกลัวแล้วครับ
ก่อนขึ้นกับหลังขึ้นเป็นไงครับ
ก่อนขึ้นน่ากลัวมากเลยครับเดี๋ยวกลัวมาก
น่ากลัวเพราะว่าเราหลอกตัวเองหรือว่าสถานที่น่ากลัวครับ
สถานที่ก็น่ากลัวและหลอกตัวเองด้วยครับ
แล้วพอเข้าไปแล้วมีอะไรให้น่ากลัวไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
โอเคครับ เพราะว่าพ่อบอกแล้วนะครับ บางอย่างครับ ให้เราพิจารณาดูให้ดีครับ ก่อนที่เราจะคิดฟุ้งซ่านไปเองครับ เพราะส่วนมากส่วนที่เรากลัวเนี่ยกลัวเพราะว่าเราหลอกตัวเองซะมากกว่านะครับ ที่ตอนนี้ที่น่ากลัวที่สุดเลยคืออะไรครับ ยุงครับ ตอนนี้ยุงเยอะมาก เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปครับ ยุงเยอะมากครับ และในคลิปนี้นะครับพอเล่ลีโอและทิกเกอร์นะครับ ต้องขอตัวจบคลิปนี้ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวในตอนหน้าครับล่าท้าผีพ่อเล่จะพาไปที่ไหน อย่าลืมครับ กดติดตามและก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยในการกด
Subscribe ไลค์แชร์ครับ
ใช่แล้วครับ กดไลค์กดแชร์มาเยอะๆเลยครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย
โอ้